Devour สรุปกระชับ by ทรี มี Devour เกมใหม่แกะกล่องแนว horror ที่ทำให้คนเล่นต้องหลอนตามๆกันไป โดยในเกมจะอยู่ในบ้านของอันนาเบอร์ตาผู้นำลัทธิศรัทธาปีศาจ เธอต้องการปลุกปีศาจนามว่าอาซาเซลขึ้นมา โดยก่อนอื่นเราจะรู้จักอาซาเซลกันคร่าวๆกันก่อนนะครับ อาซาเซลเป็นหนึ่งในทูตสวรรค์ โดยในตำนานกล่าวว่าอาซาเซลได้ทำการต่อต้านพระเจ้าและนำบาปต่างๆมายังโลกมนุษย์ ทำให้บนสวรรค์ได้ลงความเห็นชอบที่จะกำจัดอาซาเซล หลังจากได้ลงความเห็นชอบแล้ว ทูตสวรรค์ราฟาเอลจึงได้เป็นตัวแทนไปปราบอาซาเซล อาซาเซลนั้นได้พ่ายแพ้ลงและกลายเป็นเทวดาตกสวรรค์ และภายหลัง อาซาเซลได้ผันตัวเข้าสู่ความมืด ทำให้กลายเป็นปีศาจเต็มตัว และด้วยพลังที่ครอบครองอยู่นั้น ทำให้กลายเป็นปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ในนรก อันนาเบอร์ตา กำลังต้องการทำพิธีอัญเชิญปีศาจอาซาเซล โดยมีการใช้สัญลักษณ์รูปดาวห้าแฉกในการประกอบพิธี ที่มักจะเห็นในหนังภาพยนตร์หรือเรื่องราวต่างๆ โดยในเนื้อเรื่องเราจะเป็นคนที่ศรัทธาอยู่ในลัทธินี้ โดยมีอันนาที่เป็นผู้นำลัทธิ แต่ตอนนี้เรื่องราวต่างๆมันไม่เหมือนกับที่เราคิดเอาไว้อีกแล้ว ตั้งแต่ที่อันนาได้ทำพิธีกรรมอัญเชิญ ทุกๆอย่างมันเริ่มแย่ลง แย่ลง แย่ลง ทำให้เราต้องตัดสินใจลงมือขัดขวางอันนา ก่อนที่เธอจะทำการอัญเชิญปีศาจอาซาเซลได้สำเร็จ แต่มันไม่ง่ายขนาดนั้น เพราะตอนนี้อันนาโดนปีศาจเข้ายึดร่างแล้ว เธอในตอนนี้ไม่ใช่อันนาที่เรารู้จักอีกต่อไป เราไม่สามารถสู้กับเธอได้โดยตรง เราต้องหนี ซ่อนตัว และทำการสังเวยแพะ เพื่อขัดขวางพิธีกรรมของอันนา โดยเพื่อนๆคงสงสัย ทำไมต้องสังเวยแพะ เพราะตามพิธีโบราณนั้น คนในอดีตมองว่าแพะเป็นผู้ถือครองบาป หรือสิ่งอัปมงคล จึงได้จัดพิธีกรรมสังเวยแพะ โดยเชื่อว่าแพะจะนำพาสิ่งชั่วร้ายติดตัวไปด้วย เพราะงั้น การสังเวยแพะคือการขัดขวางพิธีกรรมอย่างหนึ่ง และเพื่อขับไล่สิ่งชั่วร้ายออกไป